เตือนภัยสำหรับพี่น้องประชาชน ระวังมิจฉาชีพ ชักชวนลงทุนออนไลน์ อ้างผลตอบแทนสูง หลอกติดตั้งแอปปลอมครับ และก็ใส่กลุ่มไลน์นี่แหละครับนามาสร้างความน่าเชื่อถือก่อนเชิดเงินหนีครับ เพจ Facebook สำนักงานตำรวจแห่งชาติเตือนประชาชนครับให้เพิ่มความระมัดระวังต่อรูปแบบอาชญากรรมออนไลน์ ในรูปแบบของการชักชวนให้มาลงทุน ซึ่งขณะนี้ครับพบว่ามีผู้เสียหายจำนวนหลายถูกหลอกลวงให้โอนเงินผ่านแอปพลิเคชัน หรือว่าแพลตฟอร์มปลอม โดยมิจฉาชีพนี่มักแฝงตัวผ่านสื่อสังคมออนไลน์ เช่น Facebook TikTok นะครับรวมถึงข้อความ เอส เอ็ม เอส และก็แอปพลิเคชันต่างๆ พฤติกรรมนะครับของคนร้ายนี่มักเริ่มจากการชักชวน โดยการคออ่าโดยข้อเสนอที่น่าสนใจ เช่น ผลตอบแทนที่สูงนะครับระยะเวลาอันสั้น หรือการเรียนคอร์สลงทุนฟรี จากนั้นครับการนำเหยื่อนี่เข้าสู่แอปพลิเคชันหรือว่าเว็บไซต์ปลอม ซึ่งสามารถแสดงยอดเงินและกับผลกำไรที่บ่เป็นความจริง เพื่อสร้างความเชื่อมั่นต่อไป ก่อนหลอกให้โอนเงินเพิ่มอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ครับยังมีการสร้างกลุ่มไลน์ปลอม โดยมีบุคคลแฝงเฮ็ดโตหน้าที่เป็นผู้เชี่ยวชาญ และการนามาคอยโพสต์โชว์กำไรและการสลิปการโอนเงิน เพื่อหลอกให้ผู้อ่าให้เพื่อหลอกนะครับให้เชื่อว่ามีผู้ได้รับเงินจริง ๆ แต่สุดท้ายครับเมื่อผู้เสียหายต้องถอนเงิน จะบ่สามารถดำเนินการได้ และถูกเรียกเก็บค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมอีก ก่อนที่คนร้ายสิตัดการติดต่อเหตุให้สูญเสียเงินจำนวนหลายครับ ซึ่งทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้ย้ำว่าการลงทุนใด ๆ หากให้ผลตอบแทนสูงเกินจริง ควรตั้งข้อสงสัยทันที อย่าดาวน์โหลดแอปนอกระบบทางการ และอย่าโอนเงินตามคำชักชวน โดยบ่ตรวจสอบแหล่งที่มา หากประชาชนนะครับพบพฤติการน่าสงสัย หรือได้รับความเสียหาย ให้แจ้งไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือสายด่วน หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับจะห่วงใยพี่น้องประชาชน และก็พร้อมดำเนินการเชิงรุกในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์อย่างต่อเนื่องกะขอบคุณข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับจากแฟนแฟนเพจ Facebook สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ